สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมทาวินสัมมาอะระหังอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่ไพศาลด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมนำส่ง เจ ที หนึ่ง Plus รุ่น สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองชุด ตอนนี้เราเผากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะให้พี่ไพศาลยืนยันหน่อยครับว่า ความจริงเนี่ยที่ผมรีวิวในทุกคลิปเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แก๊สก็จะขึ้นแบบนี้เลย อันนี้ฮะมันนี่คือรีวิวจริงๆนะครับ
ครับ
เราไม่ได้เตรียมกันนะครับ
ครับครับ
ก็อยากจะให้พี่ไพศาลยืนยันต่อหน้ากล้องนิดนึงครับ
ครับ ข้อที่จริงคือ เราเริ่มตั้งแต่เริ่มจุดเตาจนถึงอ่าติดแก๊ส
ครับ
แก๊สออกเนี่ยมันก็ตกอยู่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครับ
อ่าอ่าแก๊สแก๊สคายเต็มที่แล้ว
ครับ
อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็ปล่อยได้แล้วไม่ต้องไปเติมอะไรอะไรอีกแล้วอ่าพัดลมอะไรก็ถอดออกหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ก็ดีนะฮะโอเค
แล้ว ครับ
ผมก็ก็ก็ ผมประทับใจนะแรกก็ว่าเอ๊ะเกรงว่าจะมีปัญหาในการเผา
ครับ ครับ
ดีพอดีคุณทวินมา
ครับ
เป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยกันเลยว่าเออยิ่งดีเลยจะได้มีความรู้มีความอะไร
ครับ
มั่นใจขึ้น
ใช่ครับ
อ่าอ่า
พี่ไพศาลก็ไม่เคยใช้เตาอบเลย
ไม่เคย
ไม่เคยเผาเลย ก็ มีความประทับใจก็คือมันเร็วแล้วก็มันง่ายนะครับ
อ่า
ชั่วโมงครึ่งเราเก็บพัดลมเก็บเชื้อเพลิงฟืนก็ไม่ต้องเติมละ นะครับ ไม้ลำไยแห้ง แค่ชั่วโมงครึ่งนะครับสองชั่วโมงอะตียังเต็มเต็มเลยสองชั่วโมงก็คือเราจบละ
จบ
เราเพิ่งจะปล่อยละ คือเราปล่อยจริงๆนะครับนอกจากเนี้ย ระวังเรื่องการเชื้อเพลิงเรื่องเพลิงไหม้อะไรต่างรอบรอบพื้นที่ให้ดี เราก็จะปล่อยได้เลยทำงานอย่างอื่นได้ทำช่วงเย็นๆบ่ายๆได้เนี่ยแหละครับนี่คือความจริงทุกคลิปที่ผมรีวิวให้ได้รับชม ท่านไหนที่ติดตามหรือสนใจก็ลองศึกษาในคลิปต่างๆที่ผมทำนะครับ ผมพยายามทำทุกอย่างด้วยความสัตย์จริง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสะท้อนมาหาตัวผมหมด ถ้าผมไม่พูดความจริงนะครับ นี่นะครับพี่ไพศาลท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกษียณแล้ว ท่านก็มองเห็นว่าของผมเนี่ยไว้ใจได้แล้วก็ทำได้จริง ท่านก็สั่งมา มีเวลาผมเลย เดินเดินทางมานะวันนี้วันหยุดเลยเดินทางมาด้วยตัวเอง จริงๆแล้วรุ่นเล็กเนี่ยผมไม่ได้มานะ จะไปเฉพาะรุ่นใหญ่รุ่นเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า นี่ก็ศึกษามาร่วมร่วมสองปีอ่ะ
ครับ
ดูคลิปตั้งแต่ อี พี หนึ่งไล่มาจนถึง
คือ
ปัจจุบันอ่ะเออ
ครับ เป็นแฟนคลับผมตั้งแต่หลายปีแล้ว คือดูหลายๆเจ้าด้วยแหละนะครับเนาะ
หลายเจ้าเลย
ดูหลายๆเจ้านี่นะครับ ความจริงก็เป็นอาชีพได้จริง
อ่า
หรือจะเป็นงานอดิเรกอยู่กับสวนอยู่กับบ้านงานที่เสียงหลังเกษียณก็ได้นะครับผม
นี่เห็นไหมมันมันมันพอๆกันละ
พอๆกันละ มันขึ้นแบบนิ่ง ทำงานด้วยตัวของมันเองละนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้
โอเคโอเค
ขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ